นี่คือวิธีที่จะทำให้คุณอ่านหนังสือกฎหมายได้มากขึ้น ข้อ 1 ครับ ตัดสิ่งรบกวนออกไป เชื่อไหมครับว่าตอนนี้ เรามีโฟกัสหรือมีสมาธิในการที่จะทำอะไรได้น้อยลงครับ สาเหตุมันเป็นเพราะว่า โลกมันเปลี่ยนไปครับ และสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็คืออุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ แท็บเล็ตนะครับ หรือแม้กระทั่ง สมาร์ทวอชนะครับ หรือสิ่งต่างๆนะ พวกคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix นะครับ หรือว่าละครทีวี Line นะครับ แอปพลิเคชัน ที่เป็นแชททั้งหลายแหล่นะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ พวกนี้จะดึงความสนใจของคุณออกไป ทำให้คุณเนี่ยไม่มีสมาธิในการที่จะ จดจ่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานนะครับ ข้อที่2นะครับ ทวนด้วยการเขียนทุกครั้งที่คุณมีการอ่านนะครับ หนังสือเล่มหนาๆเงี้ยนะครับ คิดว่าเวลาคุณอ่านแล้วเนี่ย สมมุติคุณอ่านไปได้ประมาณ 50 หน้านะครับ คุณคิดว่าคุณจะจำเนื้อหาได้ทั้งหมดไหมครับ ผมเชื่อว่า คงมีคนน้อยครับ น้อยมากๆที่จะจำเนื้อหาได้หมดที่อ่านไป เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการนะครับทำให้เราจำได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะต้องไม่อ่านเพียงอย่างเดียวครับ เราจะต้องใช้วิธีการจดนะครับ จดมันลงไป ถ้าหากว่าหนังสือเล่มนั้นมันเป็นหนังสือของคุณเองนะครับ ผมแนะนำอย่างยิ่งนะครับ อย่า หวงมันนะครับ อย่าหวงที่จะเก็บมันแบบสะอาดสะอาดนะครับ เพราะว่าหนังสือกฎหมายเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับ มันก็จะช่วยให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ประโยชน์จากมันให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็กฎหมายเนี่ยมันมีการแก้ไขอยู่ตลอดครับ อย่าให้มันสะอาดนะครับ ให้มันมีการขีดเขียนลงไปนะครับ แล้วก็เวลาอ่านเนี่ยก็คือคุณก็ขีด ใช้ปากกาก็ได้หรือไฮไลท์ก็ได้นะครับ ขีดข้อความสำคัญในส่วนที่เป็น keyword นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย เมื่อคุณอ่านจบนะครับ วันหนึ่งสมมุติคุณตั้งเป้าคุณอ่านได้ 30 หน้า 50 หน้านะครับ หลังจากอ่านจบแล้วเนี่ย คุณเอาข้อความที่คุณได้ขีดเอาไว้ครับ จดลงในสมุดที่คุณชอบนะครับสำหรับตัวผมแล้วนะครับ ผมก็จะมีสมุดของผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการไฮไลท์ แต่อันนี้ไม่ใช่เนื้อหากฎหมายนะครับ เป็นหนังสือเล่มอื่น การเขียนการจดเนี่ยมันจะทำให้คุณมีโฟกัสที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ล่องลอยนะครับในการที่อ่านหนังสือข้อที่3นะครับ ข้อสุดท้ายก็คือเพียรแล้วได้รางวัลนะครับ คำว่าเพียรนี่หมายถึงการลงมือทำนะครับ ไม่ใช่เป็นการพากเพียรครับ ถ้าคุณจะแปลว่าเป็นการพากเพียรเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยนะครับ ว่าสิ่งที่เราทำ มันยากเกินที่จะทำนะครับ เพียรแล้วได้รางวัลก็คือเมื่อคุณได้อ่านหนังสือจบตามที่คุณตั้งเป้าหมายในแต่ละวันแล้วนะครับ ให้คุณให้รางวัลแก่ตัวเองครับ อย่าทำให้การอ่านหนังสือกฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ยากลำบาก แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่ายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณมองอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้การอ่านหนังสือเป็นเรื่องที่น่าเบื่อครับ เพราะสมองคนเราเนี่ยมันจะเซฟพลังงานครับ อันนี้เป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้ในหนังสือเขาเขียนไว้นะครับ คือธรรมชาติของสมองเขาไม่ต้องการที่จะให้เรา คิดเยอะ นะครับ เขาจะให้เราขี้เกียจเพื่อที่ว่าสมองเขาจะประหยัดพลังงานของตัวเขาเองนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องหลอกสมองครับ ด้วยวิธีการให้รางวัลแก่ตัวเองครับ สมมุติว่าคุณได้อ่านหนังสือจนครบ 30 หน้านะครับ แล้วก็ได้มีการจดแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้คุณให้รางวัลแก่ตัวเองครับ คุณอาจจะให้รางวัลแก่ตัวเองเล็กๆน้อยๆเช่น หลังจากที่อ่านจบแล้วเนี่ย คุณจะได้ไปกินกาแฟนะครับ หรือได้ไปดู Netflix นะครับ หรือว่า จะไปเล่นกีตาร์หรือไปร้องเพลง หรือไปร้องคาราโอเกะนะครับ หรือจะไปเล่นกับลูก มันก็มีหลายอย่างครับ กิจกรรมที่คุณชอบ ตรงนี้มันจะเป็นสิ่งจูงใจให้คุณอยากที่จะทำให้สำเร็จครับ คุณอย่าเอารางวัลขึ้นก่อนนะครับ สมมุติว่า วันนี้คุณมีเป้าหมายแล้วว่าคุณจะต้องอ่านหนังสือเนี่ย แต่ว่าคุณกลับให้รางวัลแก่ตัวเองก่อน เช่นไปดูหนังหรือไปทำอะไรที่คุณชอบก่อนนะครับ แล้วคุณมาอ่านหนังสือเนี่ย คุณจะไม่อยากอ่านหนังสือครับ นี่คือวิธีการนะครับที่หลอกสมองตัวเองให้สามารถที่จะจดจ่อในการอ่านหนังสือได้มากยิ่งขึ้นครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสรุป 3 ข้อนะครับ วิธีการที่ทำให้คุณอ่านกฎหมายได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อ 1 ก็คือตัดสิ่งรบกวนออกไป ข้อที่ 2 ชวนกันเขียนนะครับ ข้อที่ 3 เพียรแล้วจะต้องได้รางวัล นี่ก็เป็น 3 เทคนิคครับที่ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับ ที่กำลังจะเตรียมตัวสอบกฎหมาย ได้นำไปปรับใช้ครับ แค่ 3 ข้อนี้เท่านั้นครับ ผมรับรองว่าวิธีการนี้นะครับ จะทำให้คุณเนี่ย สามารถที่จะโฟกัสในการอ่านหนังสือได้มากยิ่งขึ้นครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ แชร์ไปให้กับคนรอบข้างด้วยนะครับ ที่เรียนกฎหมายด้วยกัน ถ้าใครชอบกดถูกใจนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดติดตามในปุ่มด้านล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอเทคนิคในการเรียนกฎหมายมากมายนะครับ ที่ผมกำลังจะทำแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ